เป็นเรื่องเตือนใจเลยนะคะเป็นอุทาหรณ์ค่ะที่มีหนุ่มคนหนึ่งคนเป็นคนขับแท็กซี่นะคะเขาเอารถแท็กซี่ไปจอดในปั๊มน้ำมันหวังว่าจะลงไปทำธุระสักครู่หนึ่งปรากฏว่าระหว่างที่เขาจอดรถค่ะแล้วติดเครื่องไว้เนี่ยมีหนุ่มอายุสิบห้ามาขโมยแท็กซี่ไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะแต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะ ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้มีชื่อว่านายพีรณัฐขัตติยวงศ์อายุยี่สิบห้าปีชาวจังหวัดชลบุรีค่ะถูกตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีจับตัวได้พร้อมรถแท็กซี่ยี่ห้อโตโยต้าสีส้มซึ่งเป็นคนที่เจ้าตัวขโมยซึ่งเป็นคันเดียวกันนะคะกับที่เจ้าตัวขโมยมาภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็หลบหนีไปค่ะเมื่อช่วงเช้าวานนี้และตำรวจสามารถติดตามไปสกัดจับได้นะคะที่ถนนพระรามสองตำบลบ้านขันแตกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า เจ้าของรถแท็กซี่คือนายจรัญน้อยวัยอายุห้าสิบปีนะคะขับรถแท็กซี่ออกมาจากกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วจอดแวะนอนพักในปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุค่ะกระทั่งเช้าวานนี้คือวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมเจ้าของรถเนี่ยเขาลงไปทำธุระส่วนตัวโดยที่ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ไว้นะคะแล้วนายพิรณัฐผู้ต้องหาผ่านมาเห็นพอดีจึงใช้จังหวะนี้แหละค่ะเข้าไปขับรถแท็กซี่ออกไปทันทีพลตำรวจตรีอุทัยฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะคะให้เพิ่มความระมัดระวังในทรัพย์สินต่างๆมากขึ้นเป็นพิเศษเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันด้วยสภาพเศรษฐกิจอาจจะทำให้คนร้ายฉวยโอกาสลงมือก่อเหตุอาชญากรรมในรูปแบบนี้ได้ ทีนี้ทางฝากฝั่งของเพจตำรวจกองปราบปรามแนะนำวิธีป้องกันความเสี่ยงโดนโจรกรรมรถนะคะบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการจอดในจุดอับสายตารวมทั้งเลือกที่จอดให้รอบคอบเหมาะสมเก็บของมีค่าให้พ้นสายตาคนที่มองจากนอกรถรวมทั้งต้องล็อกประตูรถทุกครั้งให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาแนะนำเลยนะคะบอกว่าให้ติดสัญญาณการขโมยแบบส่งเสียงรวมทั้งให้ทำสัญลักษณ์เฉพาะรถติดตัวไว้ด้วย และถ้าต้องจอดรถไว้นานๆควรที่จะถอดฟิวส์หรือว่าแบตเตอรี่ออกนะคะเพื่อที่รถจะใช้งานไม่ได้อ่านี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนำมาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ